ที่เทศบาลท่าสาปของจังหวัดยะลานะคะ มีการเดินหน้าแผนรับมืออุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เน้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเชิงรุกนะคะ หลังจากที่ได้บทเรียนเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ครั้งก่อนค่ะ เทศบาลตำบลท่าสาปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ มีการเร่งดำเนินการแผนเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย ขณะที่ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่นะคะ นายอุสมานบือราเฮงค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลก็เปิดเผยค่ะว่า พื้นที่ตรงบริเวณตำบลท่าสาปนั้นมีความเสี่ยงน้ำท่วมจากการรับน้ำเขื่อนบางลางแล้วก็เขื่อนยะหา เทศบาลจึงมีการเพิ่มมาตรการในการรับมือ โดยที่จะมีการซื้อเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์หกลำนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมเรือเดิมด้วย อีกทั้งยังมีการจัดทำฐานข้อมูลครัวเรือนเพื่อเตรียมความพร้อมอพยพหากเกิดน้ำท่วมรุนแรงค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการเตรียมศูนย์อพยพนะครับจำนวน สิบเอ็ด จุดด้วยกันพร้อมกับเสบียงและก็เวชภัณฑ์ที่จำเป็นในการตั้งศูนย์ประสานงานหลักที่เชิงสะพานถนนสาย สี่หนึ่งแปด รวมถึงการอบรมการขับเรือใบในแม่น้ำปัตตานี แล้วก็การใช้วิทยุสื่อสารเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้ครับทางด้านของพื้นที่เทศบาลตำบลท่าสาปนะครับมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมปีละ สองถึงสาม ครั้ง โดยเฉพาะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ทางเทศบาลยืนยันว่าขณะนี้มีความพร้อมในการรับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันผลกระทบต่อประชาชนในอนาคตครับ